สังไว้เลยอ่ะ มันดิ้นไม่หลุดทนายจำเลยไม่จะเก่งขนาดไหนศาลถามมัดตาสังไว้แล้ว นะถ้าศาลจะลงนะ คดีไหนจะลงนี่จะสังเกตเลยถ้าอย่างมาอย่างเงี้ยโอ้เรายิ้มแล้วศาลถามอย่างนี้ยิ้มแล้ว <laughs> นะแล้วถ้าเราชี้ช่องพยาน ถ้าเราในฐานะทนายความจำเลยถ้าเราชี้ช่องพยานไว้ เพื่อให้ศาลถามพยานปากนี้ แล้วเป็นประโยชน์กับลูกความเราได้มากเท่าไหร่นะ สิ่งที่ศาลถามนะมันจะมีน้ำหนักมากกว่าเราถามอีกนะ พอศาลถามเสร็จเนี่ย โครงการก่อสร้างในการประกวดราคา ทุกอย่างเป็นไปตามปกติไม่มีพิรุธ สงสัยใดๆทั้งสิ้นเห็นไหม แสงสว่างเริ่มมาแล้วถ้าศาลถามแล้วพยานตอบอย่างนี้นะ นอกจากเรื่องสั่งการเกี่ยวกับการกำหนดคุณสมบัติของจำเลยเท่านั้น นะเรื่องผลประโยชน์ไม่มีเรื่องข้อพิรุธสงสัยแต่มีแค่ว่า นายกสั่ง ว่าไม่ต้องกำหนดคุณสมบัติข้อนี้โอเคสั่งจริงรู้ความยอมรับสั่งจริง คุณสมบัติข้อนี้ไม่ใส่ที่ไม่ใส่เพราะอาศัยตามระเบียบตามตัวอย่างประกาศว่าให้เป็นดุลพินิจของนายก ยังไงครับเนี่ย ศาลท่านบันทึกแบบ ท่านถามนะท่านบันทึกซึ่งคณะกรรมการปปช.เห็นว่าเป็นการใช้ดุลพินิจที่ไม่ถูกต้องและทำให้ราชการเสียหายอันนั้นก็คือปปช.เขาเบิกความเอง นะฮะ ก็เขาต้องเบิกความอย่างนี้เพราะว่า เขาชี้มูลมานี่ <laughs> ถ้าชี้มูลมาคุณยังบอกว่า ก็เห็นว่าเขาใช้ดุลพินิจโดยชอบ โดยชอบแล้วคุณชี้มูลมาทำไม ใช่ไหมล่ะเขาก็ต้องเบิกความไปอย่างนี้ แล้วทีนี้พอมา อัยการถามนะ เนี่ยอัยการก็ถามเหตุที่ชี้มูลเพราะอะไรอ่ะ เห็นว่าการดำเนินงานนั้น เป็นอะไรยังไงก็ไปเขาก็ถามเพื่อที่จะ ให้จำเลยเป็นผิดนะตอบให้จำเลยเป็นผิดนะ แต่ในส่วนของเราเนี่ย อ้าวมาแล้ว ตอบจำเลยขออนุญาตศาลถามนะ เนี่ยถามว่าที่นางกัญญาพรเนี่ยเคยไปให้การกับอย่างที่ผมอธิบายก็มาในต้นว่าจะมาซื้อซอง แล้วนายกเรียกเขาไปคุยในห้อง ว่าคุณอย่าซื้อซองนะงานนี้ เราให้ห้างนี้เลยทำผมเลยถามว่า ในรายงานที่บันทึกถ้อยคำของเขาเนี่ย ก็ไม่ได้ระบุว่านายกจะให้ห้างไหนทำ นายกก็ไม่ได้บอกว่าผู้ประมูลงานได้เป็นคนทำ สิ่งที่เราต้องถามตรงนี้ให้มันยัดให้มันชัดก็คือว่าเราอ่านแล้วมันไม่ปรากฏ <laughs> คือคำถามของเราอย่าถามมั่วนะ บางครั้งแทนที่จะเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์เนี่ยเราเห็นแล้วว่าในบันทึกถ้อยคำนี่นางนี้ให้การกับปปช.แล้วว่าแค่ว่านายกเรียกเขาไปคุยแล้วบอกว่าอย่าซื้อซองนะ งานนี้ มีคนทำแล้ว มีคนจะประมูลแล้ว แต่เราอ่านดูแล้วมันไม่มีบอกต่อไปว่า ให้ห้ามกอหรือห้ามขอเป็นคนทำ เราก็ถามเพื่อให้ศาลบันทึกให้มันชัดขึ้นไงว่า เนี่ย บอกว่าห้ามซื้อซองนี่ เราก็ ถามให้ชัดอีกว่า มีผู้เข้าประกวดทั้ง3โครงการ9รายเนี่ย นะถ้านายกห้ามรายนี้แต่ไม่ห้ามรายอื่น แต่ทำไมคือถ้านายก ต้องการให้งาน ให้ผู้รับเหมารายนี้ทำนะ มันต้องห้ามไม่ให้คนอื่นซื้อด้วย ถูกไหมพอซื้อซองไปด้วยนี่ทุกคนก็มีสิทธิ์เสนอราคามีสิทธิ์เข้าร่วมประมูล นะฮะ ห้างที่ว่าอยากจะให้เขาทำนี่ให้เขาได้นี่ ครับ มันก็ จะไปเข้าล็อกตามที่พยานว่า ห้ามห้างนี้ ห้ามห้างนี้มาซื้อซองเพื่อที่จะไม่เป็นผู้ที่จะเข้ามาเสนอราคาเพราะการเสนอราคาต้องมาจากคุณซื้อซองก่อน ซื้อซองแล้วคุณไป ใส่ เอกสารที่คุณสมบัติที่ต้องมีอะไรบ้างคุณต้องไปหาหลักฐานมาให้ประกอบพร้อมกับราคาที่เสนอ ในโครงการนั้น กี่บาทก็ใส่ไปเพราะว่าการประมูลคือต้องเอาราคาที่ต่ำที่สุด นะฮะ พอ พยานป่านี้กล่าวอ้างว่า นายกไม่ให้มาซื้อ